ยะโฮสวัสดีเหล่าชาวคุมะทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม PEAK หน้าที่ของเราคือการไปเที่ยวสำรวจนอกพื้นที่แต่การเดินทางที่จู่ๆเครื่องบินก็ตกลงสู่เกาะแปลกๆจากนักสำรวจจนกลายมาเป็นนักปีนเขาเฉยเลยจะบอกไว้ก่อนเลยนะการปีนเขานั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะบอกไว้เลยว่ามันยากมากนะแต่ไม่ต้องห่วงเกมนี้มันสามารถเล่นได้ถึง4ผู้เล่นนะฮะและมาดูกันว่าใครจะเป็นตัวถ่วงในการปีนเขากันดีกว่านะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยยังไงรบกวนฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของหมีดำด้วยนะฮะไปรับชมกันเลยดีกว่าขอบคุณฮะ
Put your hands up, na na na, no baby, nothing's gonna stop us tonight. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride.
โอ้เราตื่นแล้วอย่างแรกเลยผมจำได้ว่าจะมีสิ่งนี้เอาละไงมาแล้วอ้าว
อ้าว
อะไรอะ
เอาเล
อืม
ย
<chuckles> สิ่งที่คุ้นเคย อืม
สมุดโน้ตเอาละ
เหมือนมันจะเอาของใส่คน
วิธีการเรียนรู้ อุ้ย
วันแรก่โอ้ย
ที ถือกระเป๋าได้ด้วยแฮะ
ให้ผมเรียนรู้ก่อนขอบคุณนะครับสำหรับอาหารไอ
เฮ้ยได้จริงด้วย
นี่ผมถืออะไรทำไมมันหนักจังวะ
เดินดูอะไรอีก
โอ้
แตน แตน
เอ็ม
ตัดไงอ่ะ
เอ็มหัวทิ่มเลย อ๋อคือไอเนี่ยอาหารน่ะคือไอพี่บิวบอกเขามันโอ้ยมันคือวิธีตอกมะพร้าวอ่ะมันสามารถเคลื่อนใส่เพื่อให้มะพร้าวมันแยกออกกันได้ไง
ไม่เห็นกระเด็นเลย
ไม่อันนี้มันแตกแล้วไงมันแตกแล้วไง
ก็
เอ้ยไอ้คิมดูดิ
กินเราพี่ ก็ปกติดีนะ อันนี้อะไรวะอุ้ยอุ้ย
อันนี้กินได้เหรอ
อุ้ย
สีเขียวกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะลูกกูเดินเหยียบผิดวะก็ไม่น่าใช่เลยลูก
หยิบผิดเปล่า
ลองชิมดูอีกชิ้นหนึง
เหรอวะ โอ้ยโอ้ย <laughs> พี่โอ้ไม่ใช่แล้วแอปเปิลพี่แม่ง
สรุปสีเขียวแดกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เหรอ
สีเขียวกินไม่ได้
มันสีเขียวกินไม่ได้เหรอแล้วต้องเป็นสีอะไรวะต้องเป็นสีแดงโอ้โหแล้วเปิดมาติดพิษประมาณ20%พี่ผม
ใช่สีแดงกินได้
ไอพี่กอมพี่รอลูกเสือเนตรนารีมือสมัครเล่นก่อนนี้พี่เนตรนารีเขาเพิ่งมาใหม่นะพี่
เฮ้ยมี จะเก็บกินมะพร้าวอยากกินมะพร้าว
เป็นไงวะไอ้ยังลืม พี่บิวกูว่าพี่บิวเล็งแล้วล่ะใครคนไหนคนหนึ่ง
<laughs>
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 เล็งแล้ว
ไอ้
เฮ้ยมะพร้าวมะพร้าวร่วงเยี่ยมไปโลกมะพร้าว
เฮ้ย
ตามไปเก็บแป๊บอยู่ไหนวะอ้าวมะพร้าวไปไหนวะ
มะพร้าวอยู่แถวนั้นไม่เกลือดเลยเมื่อกี้
เอ้ามะพร้าวหายไปแล้วจมไปในน้ำแล้ว
เอาไป
เอ้ยมันมีอันนี้ด้วยอ่ะบอลลูนอ่ะ
โอ้ผมครับ
มันมีบอลลูนตรงนี้ด้วย
ฮิป โอ้โห
เอ้า
โอ้โห กูกำลังจะถามว่าพี่บิวบอกหิวไหม
อะไรมี
พี่ ผมก็ถามพี่ว่าพี่หิวไหมไม่ใช่ให้ปลาเลยผม มีของเล่นใหม่เต็มเลยอ่ะไม่รู้อ่ะแต่ผมมีลูกโป่งอ่ะดูสิ
บินเหรอใช่เหรอ
หรือมันต้องขึ้นข้างซ้ายหรือข้างขวา
ไม่รู้อ่ะขึ้นยังไงให้เราไปที่สูงสุด
ขึ้นไปแล้วกัน ขึ้นไปเถอะ
เอ็มหิวก่อนลองโผเอ็มน่าจะมีมะพร้าวเต็มเลย พี่บิวใครก็ได้พี
ขึ้นข้างขวาไหม่
กอบรับทีอื้อ
อะไร ไม่รู้ดิลองขึ้นเลย
ไหน
อะไรอ่านะผมส่งให้ทางหลังแล้ว
ข้างหลัง
เฮ้ยปีนขึ้นโอเค
บอลลูนทำไม่ทำอะไรวะ
โอ้
มัน
เนี่ยพี่กล่อมไม่ต้องผมไม่ต้องกดก็ได้พี่กล่อมให้ยืนเนื้อเหมือนโดนตัวผมปุ๊บมันก็จับให้อัตโนมัติเลย
ไปลอยตัว ลอย
ลูกโป่งผมค่อยๆล่อนนะครับผมลงจากที่สูงอะ
ไปข้างซ้ายเหรอ
เสียงเพลงมาแล้วเอาละช่วงยุคการผจญภัยของเรา ว้าวเหาะได้อะเจ๋งเป้งเลย
ใครวะเหาะได้
โอ้
ผมแม่พี่
ย
ว้า ว่าแล้วกูกำลังรออ๋อ
เฮ้ยตกมาแล้ว
พี่ไม่ได้ส่งลงพี่ไม่ได้เอามากินเดี๋ยวพี่เอามาปาใส่ผมเลยเพราะว่าคอนเทนต์
<laughs>
ผมนี่แห้งได้แต่มะพร้าวโอ้ยเอ็ม
เออ
กลัว โว้ว ทางไหนอะปกติเราต้อง
ทางเนี้ยทางที่เอ็มปีน
ทางทางเอ็มปีนไปโอเค เฮ้ยจ้าเกาะไว้
เนี่ยปีนไปได้ไง
จ้า โอ้ยเอ็มจริงมากเลย เฮ้ยโอ้เกือบลืมเกาะลืมเกาะ
เอ้ย
เฮ้ยจะหมดแรงโอ้
อยู่เฉย
โอ้ยแดดส่องเลย
ตกแล้ว
ไปนะ
ขอบคุณครับ
อะไร
ไหนพี่กอม
กลับไปแล้ว
พี่กอม
อยู่นี่ทาง
ไหนวะ
เอ้า
เอ้า
ขึ้นไม่ได้เหรอ
อันนี้พี่บิว
ทางขึ้นไม่ได้
เอาไม่เอาพี่ขึ้นเดิมเหรอ อ๋อมันเกาะเหรอมันต้องเกาะนี่หว่า
ป๊อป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 
แล้วก็ต้องโอ้โหไปทางไหนเนี่ยอันตรายจังเลย
ก่อนนะพา
ขึ้นยังไง
พี่กอมปีนพี่กอมหมดเลยเหรอเมื่อกี้ปีนมาตกใจ
ต้องขึ้นข้างซ้ายแน่เลย
พี่ก็บาดเจ็บพี่ก็บาดเจ็บบาดเจ็บแล้วเนี่ยขึ้นไม่ได้มันจับ
ปีแค่นี้พี่เหนื่อยแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันเจ็บเมื่อกี้ตกลงมาล่างสุดเลย
โอ้เยอะขนาดนี้เลยแต่ถ้าผมพี่จะใกล้จะตายแล้วผมสามารถปิดชีวิตพี่ได้
เฮ้ยเกาะไวเหรอวะนะ
<laughs> แล้วนะดูน้ำดิโหโดนพิษแน่นอนเลยอ่ะ
เอาด้วย เฮ้ยจ้ะ สไปเดอร์แมน
<laughs> เอ้ยไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไม่ลวงเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลวงคู่
ไหวปะนะโอ้โหเอฟ
ยังไม่ลวงอ่ะ
โอ้ ไปลูกโป่งแตก
เออด้วย
โอ้ย ใจอยู่นานกันไป โอ้โหนี่กระสูบยังเลย
เอาไปไหนต่อ ไปไหน
นั่นดิ
ไปตัวไหนอะ
นั่นดิมันคือทางเดิมใช่ไหมหมายถึงแบบว่าการปีนแบบไอ้ภูเขาเนี่ยมันก็เหมือนเดิมปะเฮ้ยเอาวะสลิงมาแล้ว
ใช่เหมือนกับครั้งก่อน
โอ้ยโอ้ย
หนามมันขยับได้ด้วยเพิ่งเห็น
ไปแล้ว
อยู่เขาเล็งอยู่ระยะไม่ถึง
<chuckles>
อย่าลืมนะบันไดพังได้เลยพี่
เอาไอ้เหี้ยแล้วเชื่อกูนึกว่ามันจะแบบ
เอ้า เอ้ามัน
เอ
โอ้
คือเชือกเออเอาแล้วแม่งติดอยู่พุ่มหญ้าไง
เออ
โคตรโง่เลย
<laughs>
แต่เกาะไปได้อยู่เราน่าจะ
ต้องปีนตรงนี้อ่ะ
มันจะไปไหวปะวะผมว่าไปไม่ไหวเราต้องปีนนี่เนี่ยเออเกาะบันไดอะแล้วจะบอกให้นะไอ้สะพานนี้ไม่ต้องรีบไปนะไม่งั้นมันพังแน่
กูนึกว่าเป็นฮาปูนแบบว่ายิงไปแล้วแม่งออกมาไกลๆ
เออแล้ว ก็สลิงอะ
อ้า
เอ๊ะยังไม่โลด
ใครจะไปรู้ว่ามันโง่ขนาดนี้
เฮ้ย
<chuckles>
โอ้ยเกือบไป
เบนเดดชีวิตต้องการเบนเดดจัดเลย
นี่เออผมลืมให้พี่เหรอ
แป๊บนึง
ผมมาให้ละ
ขึ้นอยู่
ลงมา
ไม่เอา
ไม่ ต้องขึ้นแล้ว รอรับอยู่
ไม่มีแรงแล้วอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ
รอรับเลยอ่ะพี่
เบนเดด
กลิ้งละเกม
โอ้จ้าบอก
เฮ้ยโอ้ยเลยเอ
ตก้เนี่ย
ย
ไม่ใช่นะ
เฮ้ยเอ้ยตก เอือ ชุบเลยนะ
ไป
<chuckles> ไปชุบเลยนะ
แล้ว
ชุบเลยนะ
ฮะตกแล้วเหรอ
ตกแล้วชุบเลย <chuckles>
เอฟรีบวิ่งแล้วเอฟวิ่งเร็วสะพานจะพังแล้วเอฟ โอ้ย
ไปแล้วเฮ้ยเห็นอยู่ตก
เจ็บตา เฮ้ยถ้ามันหยิบเชือกไม่ได้เชือกพี่แม่งมันติดไปแล้ว เฮ้ยมันติดอย่างนี้เลยอะเชือกพี่อะ
<laughs>
เอาทุกคนร่วงกันหมดแล้วเหรอ แต่ว่าทุกคนไม่เห็นแล้ว
เออ
เออหาคู่
วิวพี่ไปไหนอะ
กูก็ล่วงไปแล้ว
ตายเหรอ
<chuckles> ร่วงหมด
ตายหมดเลย
ร่วงหมด สามคนตัวเนี้ย <chuckles> ไปชุบไปใช้เธอต้องชุบแล้วแหละ
โอ้โหมันจะปีนถึงเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมปีนไม่ขึ้นวะ ถึงเปล่าโอ้โหผมแม่งมีประมาณโอ้โหทรายไม่ได้จะหมดแล้ว นิดเดียว ขอละไม่ขอละ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้
เออ
คนที่สองเนี่ย <chuckles>
ยโอ้ย เฮ้ยเบี่ยงทางนี้ได้
เอ้ยอ๋อมันเห็นเป็นวิญญาณตามติดด้วยเหรอเนี่ย
ไง
อืมใช่
ไงพี่ ไงเอ็ม ไหนพี่กอบไม่เหรอหาพี่กอบไม่เจอ
อยู่ข้างล่างอะดิมันยังไม่ตายอ่ะ
พี่ อ๋อพี่ยังไม่ตายอีกเหรอ
เออยังไม่ตาย มันอยู่ข้างล่าง
แต่พี่คงทรมานได้อีกไม่นานละ
หา โดนพิษตายดีกว่า
ไอ้ยตายพี่รอผมก่อน
แตกแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้ย เฮ้ยพี่มึงตายพี่อยู่ไหน
ไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยทำไมเหลือแต่กระดูกวะใครเนี่ย
<laughs>
ทำไมมันเหลือแต่กระดูก ใครมันเหลือแต่กระดูกไหนพี่กอมอยู่ไหน
อยู่นู่นเลย
ทำไมไปไปมาๆมึงถึงมาอยู่ถึงตรงนี้เนี่ย
แตก
<laughs> แม่งตาย
<chuckles>
<laughs> ไม่รู้ไปไหนเลยขึ้นไม่ไหวอะ ตกตรงนี้เหรอวะ
ตรงใกล้ใกล้ๆที่เราเกิดแล้วแหละ
ใกล้ๆที่เราเกิดโอ้โหนู่นเลยแล้วไปไกลแล้วน่ะเอ้ย
เออ
มันอยู่นู่นแล้วมันพี่ไปนู่นอ่ะพี่ตกเอาเฮ้ยกระดูกแล้ว <laughs> มาช่วยไป
รอแป๊บ
เข้าไปในแบบ อะ
โอ้ยเฮีย ไอ้นั่น
ทำไรอ่ะ
<laughs> โอ้ยโอ้ย
<chuckles> อุ้ย
อ๋อ
ติด
อ๋อแล้วเมื่อกี้เอ็มติดเลย
ติด
อ๋อนี่เข้าไปแล้วเอ้ยยิงดียิงดี อ๋อผมมาแล้ว
ไหนเราเข้าไหนไหนไหนลองดิ
ผมจะบินแล้ว
ขอลองหน่อย
เราติด
เอาทำไมเอ็มติดอ่ะอ๋อขยับได้
ใครติดอ่ะ
เราติด ออกไม่ได
โอ้ย
้
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เอ็มติดช่วยเอ็มเลย เอ็มมันติดป้อมปืนแล้ว
โอ้ย
มันต้องยิงต้องยิงแล้ว
อ๋อ ติดบอมซะแล้ว
เอ็มลองเดินเข้าไปในป้อมปืนด้วย
โอ้ยหลุดละ
ออกแล้วนี่ออกแล้วนี่
อ๋อรู้แล้วอ๋อ โอ้ยิงได้แค่นี้โถเอ้ยนึกว่ายิงได้ไกลกว่านี้ เอาจุดแล้วไม่มีแล้วเหรอ
มีแล้วเดี๋ยวลองอีกรอบนึง
อ้าวดับเลย
แล้วพี่บิวอะ
<laughs> โอ้ยเนี่ยอะไรเห็ดเหรอ
เอ็มไปขึ้นทางไหน
อ่ะก็
เต็มไม่น่าหมด
พอๆกันพี่
ทางเดียวกันไหมเนี่ย
โอ้ยเห็ด
ทางเดียวกันแต่หนูรอพี่ก่อนอยู่ ไปไหนพี่อยู่นี่
อ้าวแล้วกูติดพิษได้ไงอ๋อ โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยทำไมถึงติดพิษ
ติดพิษซะแล้ว
พี่กอมหลอกผมเห็ดเนี่ยมี
<chuckles>
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเปลี่ยนคลิปไปไหนกัน วันนี้หมีจะมาโปรโมทสินค้าอัลบั้มรูปภาพเซตของหมีดำน้อยรอยใจเย้เนื่องในโอกาสนี้หมีเปิดสินค้าให้บริการแล้ว สามารถติดต่อ Discord หมีได้เลยนะ ถ้าใครสนใจรูปภาพลามก ราคาทุกอย่างขึ้นตามนี้เลยนะฮะ สามารถติดต่อหลังไมค์ได้ Discord เท่านั้น โอเค ไปละ บ๊ายบาย